อย่างน้องออฟที่ใช้อินทรีย์เคมีนี่ ในการดูแลทุเรียน การการเจริญเติบโตระหว่างอินทรีย์เคมีกับเคมีมันต่างกันมากไหมคะ
ต่างกันไหม ปริมาณมันที่ต่างก็น่าจะเป็นปริมาณที่ใส่ครับ
อย่างที่เรามองเห็นที่มีถุงวางอยู่ตรงนี้คือผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะที่
อ่าตัวนี้เป็น
ใช้อยู่
ปุ๋ยห้าห้าห้าสิงโตน้ำเงินครับตัวนี้ช่วย ขยายลูกเอามาขยายลูก
ขยายลูก
มาขยายลูกแต่ก็ทำใบใหญ่ใบหนาได้ครับ
ค่ะ
ต้องทำใบสำหรับทุเรียนเล็ก
ทุเรียนเล็กก็ใส่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับทำตอนใส่ตอนใบเพฉลาด เพื่อทำให้ใบเขาหนาเขาใหญ่ เข้มเร็วอะไรประมาณนี้ครับ
ตัวนี้จะเป็นอินทรีย์เคมีนะคะ
เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี
อย่างน้องออฟที่ใช้อินทรีย์เคมีนี่ ในการดูแลทุเรียน การการเจริญเติบโตระหว่างอินทรีย์เคมีกับเคมีมันต่างกันมากไหมคะ
ต่างกันไหม ปริมาณมันที่ต่างก็น่าจะเป็นปริมาณที่ใส่ครับ
ค่ะ
เพราะอินทรีย์เคมีจะใช้เยอะฝ่า แล้วก็ถ้าเป็นเคมีก็จะใช้น้อยฝ่าครับแต่ ถามว่าความเร็วในการกินของพืชเคมีกินเร็วฝ่าอยู่แล้วครับถ้าเคมีล้วน แต่ การที่ปุ๋ยธาตุอาหารอยู่นานอินทรีย์เคมีจะใช้ได้นานฝ่า จะหมดหมดช้าฝ่า ใส่หนหนึ่งอยู่ได้ประมาณสิบห้าวันขึ้นไปอยู่แล้วถึงเดือนหนึ่ง
ใครที่แบบใจร้อนก็เคมีได้เลย
อ่าถ้าถ้าอยากให้งามเร็วก็เคมีได้เลยครับ
ค่ะ
แต่ถ้า งามทนงามนานก็อินทรีย์เคมีไปเรื่อยๆแต่เราใช้ในปริมาณที่เยอะขึ้นแค่นั้น
แล้วตัวด้านหลังล่ะคะ
อันนี้เป็นตัวแก้ดินกรดครับ
แก้ดินกรด
เพราะทุกครั้งที่เราใส่ปุ๋ยมันจะเกิด ความเค็มของปุ๋ยจะทำให้ดินมันเป็นกรดครับ เราก็มีการปรับ พี เอช อยู่เรื่อยๆแล้วมันตัวนี้มันก็จะได้แคลเซียมแมกนีเซียม แล้วก็เป็น ธาตุรองเสริมได้อยู่ในตัวอยู่แล้ว
ค่ะ ซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดดินที่เป็นกรดเนี่ย ค่า พี เอช เท่าไหร่คะที่ไม่เหมาะกับการปลูกทุเรียน
ต่ำกว่าห้าลงไปไม่ดีเลยครับ
ค่ะ
ต่ำกว่าห้า
ตัวนี้สามารถ
อ่าตัวนี้สามารถถ้า พี เอช อยู่สามอยู่สี่ก็ใส่ไป สามารถปรับ พี เอช ได้ภายในหนึ่งอาทิตย์ครับ ก็ พี เอช ก็จะขึ้นมาอยู่ ห้าถึง หกจุดห้า ได้เลยครับ
ค่ะเหมาะกับ สภาพดินแบบไหนคะน้องน้องออฟถ้าเป็นตัวที่แก้ดินกรด
สภาพดิน ถามว่าได้ทุกสภาพดินถ้าดินไม่เป็นด่างครับ สภาพเพราะทุกสภาพดินจะเป็นกรด ซะส่วนใหญ่
ค่ะ
สำหรับโซนตะวันออกนี่ก็เป็นกรดกันเยอะ ถามว่า ต่ำกว่าห้าก็ปลูกได้ครับแต่มันจะโตแบบแค่แค่แกนๆมันจะผลผลิตจะไม่ค่อยดี
ค่ะ
แต่ถ้าห้าขึ้นไปถึง หกจุดห้า เนี่ยผลผลิตจะเริ่มดีขึ้นตามลำดับเลย
แล้วที่ส่วนนี้ได้ใช้อะมิโนฮิวมิกไหมคะ
ใช้ครับใช้ใช้อยู่ตลอดใช้ทุกผลิตภัณฑ์ของสิงโตน้ำเงินครับ
ค่ะ หลักๆเลยก็จะเป็น สามตัวนี้ใช่ไหมคะมีตัวอื่นตัวไหนที่เป็นของสิงโตน้ำเงินที่ที่ใช้ที่สวน
ถ้าช่วงทำใบหลังตัดลูกเสร็จก็จะมีหกสามสามกับอะมิโนฮิวมิกเป็นหลักครับ
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าเป็นฮอร์โมนทางใบก็เป็นของ บี เอ็ม เอ ครับ จะเป็น บี เอ็ม เอ เป็นหลัก
น้องอ๊อฟคะผลิตภัณฑ์สิงโตน้ำเงินนี่สามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
เอ่อในเพจเข้าไปทักถามในเพจ Facebook ได้เลยครับ ชื่อปุ๋ยตาสิงโตน้ำเงินแล้วก็แอปส้ม
แอปส้มก็คือ
อ่า
Shopee นะคะเดี๋ยวพีทขึ้น
อ่า search
รูปของเพจสิงโตน้ำเงินให้แล้วก็
ใช่
รูปร้านค้าที่อยู่ใน Shopee นะคะ Shopee ก็คือสามารถไปจิ้มตะกร้าสั่งได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับผม ได้เลย
สารแก้ดินกรด ปุ๋ยสูตรต่างๆเนาะแล้วก็
ใช่ใช่ของสิงโตน้ำเงินทั้งหมดนะ
อะมิโนฮิวมิกนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้คนถามมาค่อนข้างเยอะเลย
อ่า อืม
สามารถเข้าไปจิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะค่าส่งก็ตามระยะทางนะคะตามน้ำหนักเนาะ
ใช่ครับตามน้ำหนักตามระยะทาง
ของขนส่งนะคะที่เขาจัดส่งให้นะคะ หรือว่าถ้าใครมีปัญหาอยากปรึกษาวิธีการใช้ต่างๆก็สามารถทักเพจได้เลยนะคะ
ใช่ครับถ้าเพจ
ขึ้นรูปให้แล้วนะคะทักเข้าไปที่ข้อความเพจได้เลยนะคะ
ครับผม
มีปัญหาอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะก็วันนี้พามาชมมาเที่ยวนะคะ
มูซังคิง
รอติดตามกันต่อไปส่วนนี้ก็จะเป็นหมอนทองเป็นหลักเลยนะคะก็ อี พี นี้ขอบพระคุณน้องออฟมากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ